เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest กันอีกแล้วนะครับผมหลังจากเมื่อวานเนี่ยที่เขาได้มีนะครับอัปเดต patch ใหม่ล่าสุดกันไปนะครับผมวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยดีกว่านะครับว่าที่อัปเดตไปเนี่ยมีอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่บ้างนะครับและมันช่วยอะไรให้เราโหดขึ้นได้บ้างนะครับผมต้องขอบอกเลยนะครับว่าผมจะยกตัวอย่างหลักๆมาอยู่สักประมาณ 2-3 อย่างนะครับผมในการอัปเดตของ patch นี้นะครับอันแรกเนี่ยที่คิดว่าว้าวเลยเนี่ยที่เพิ่มมาใหม่ล่าสุดนะครับจะเป็นตรงนี้ครับผมเข้ามาที่ตัวละครนะฮะปึ๊บ แล้วเข้าไปที่ตัวอะไรก็ได้นะครับผมแล้วไปที่พัฒนานะครับนี่ตรงนี้เนี่ยตอนแรกนะครับที่มันเขียนว่าทักษะเนี่ยมันจะเป็นรูปโซ่ล็อกปิดอยู่ใช่ไหมครับตอนนี้เนี่ยเขาเปิดเรียบร้อยแล้วนะ <laughs> ตรงนี้เนี่ยผมก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันช่วยอะไรได้บ้างเนี่ยผมจะเข้ามาพร้อมทุกๆคนเลยนะเดี๋ยวเข้ามาดูกันนะครับผมว่ามันช่วยอะไรได้บ้างนะครับโดยหลักๆแล้วเนี่ยมันจะปลดล็อกนะครับตอนเลเวลบัญชีถึงเลเวล 62 นะครับผมแล้วก็ตัวละครปลดขีดจำกัดถึง 3 ดาวนะครับผมถึงจะสามารถเข้ามาในส่วนของตรงทักษะได้นะครับผมนี่แล้วก็ใช้เป็นตาอาวุธตรงนี้นะครับผมนี่เห็นไหมมีผ่านรวดเร็วมีอะไรด้วยนะครับที่เขาเพิ่มเข้ามาใหม่นะตอนแรกไม่มีนะครับผมตอนแรกเนี่ยถ้าเราจะเข้าไปเนี่ยเราต้องเข้าไปกด ผ่านรวดเร็วในเขาเรียกว่าอะไรไอ้ตรงผ่านบอสอะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมีขึ้นให้ตรงนี้เลยนะครับสมมุติแบบเราอยากผ่านตรงนี้ปุ๊บเราก็กดได้เลยไม่ต้องเข้าไปที่หมัดเดียวหรืออะไรนะฮะ ก็จะเพิ่มความง่ายขึ้นเยอะเลยนะผมเดี๋ยวเราลองกดเปิดใช้กันดูดีกว่านะฮะปึ๊บ ดูดิช่วยอะไรได้บ้างนะครับนี่พอกดเข้ามาแล้วใช่ไหมครับผมก็จะมีให้อัพนะครับผมให้อัพ status นะครับอย่างตรงนี้เนี่ยเมื่อโจมตีทั้งกลุ่มนะครับอัตรา damage สูงขึ้น 0.5% นะครับพลังโจมตีร่างกายตัวละคร 100 นะครับบวก100ค่า HP บวก600นะครับผมเมื่อโจมตีหากค่า HP เป้าหมายหลัก สูงกว่า 80% เนี่ยจะเพิ่ม 1% อัตรา critical นะครับนี่ก็แล้วแต่ว่าแต่ละอันเนี่ยมันบวกอะไรบ้างนะบวกตีอาวุธบวกโจมตีบวก critical นะครับบวกต้านทานนะครับผมแต่หลักๆแล้วที่สำคัญเนี่ยแต่ละตัวนะครับผมจะใช้เหรียญตรงนี้นะครับผมไอเหรียญสีเขียวๆเนี่ยนะครับเหรียญฝึกฝนทักษะนะครับแต่ละตัวนะครับจะไม่สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับตัวใครตัวมันนะครับผมแล้วก็ นี่นะครับเดี๋ยวผมพาไปลงนะครับนี่อย่างสมมติเราต้องการเหรียญใช่ไหมครับเรากดปุ๊บเหรียญสีเขียวนะครับแล้วไปที่ฝึกฝนทักษะนะครับผมปุ๊บตรงนี้เนี่ยเขาจะมีให้เราเลือกเล่นนะครับระหว่างฝึกฝนฮีโร่หรือฝึกฝนปีศาจนะครับแล้วเหรียญพวกนี้เนี่ยสีม่วงสีฟ้านะครับผมแล้วก็สีเขียวเนี่ยโดยแต่ละตัวนะครับผมจะไม่สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับอันนี้ผมต้องบอกไปก่อนนะครับผมแล้วก็จะได้เหรียญนะครับก็ต่อเมื่อเราเอานะครับตัวที่เปิดใช้งานทักษะนะครับผมเอามาลงนะครับผมแล้วตัวที่เปิดใช้งานทักษะเนี่ยก็จะได้แค่เหรียญเท่านั้นนะครับตัวที่ไม่เปิดเนี่ยจะไม่ได้นะครับอย่างสมมุติเนี่ยผมเปิดใช้งานนะครับผมตัวอะตอมิกนะอะตอมิกก็จะได้ตัวเดียวนะครับแต่เดี๋ยวผมเปิดใช้งานอีกสักตัวนึงแล้วกันเดี๋ยวดูดิว่าตอนนี้เนี่ยเปิดใช้งานตัวอะไรได้อีกนะครับผมนี่ราชาทะเลลึกก็ได้จักรพรรดิเด็กก็ได้นะครับเอาราชาทะเลลึกก่อนเลยแล้วกัน ปึ๊บแล้วก็จักรพรรดิเด็กตัวนึง ดูดิโบลอสพอไหมอ่ะโบลอสอีกตัวหนึ่ง <laughs> ปลดมาตั้งทีไปแล้วกันอ่ะหมดแล้วครับผม ทัตสึมากินี่อ่ะเก็บไว้ก่อนแล้วกันทัตสึมากินะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเอาเท่านี้ก่อนแล้วกันประมาณนี้ก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปที่ฝึกฝนดูฮะนี่ตอนนี้เรามาที่ฝึกฝนแล้วนะครับผมเราจะเข้าฝึกฝนเลยแล้วกันนะครับนี่ดูโบนัสนะครับเพิ่มโบนัสได้ด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยไปยังกระเป๋านะครับปึ๊บนี่เขาก็จะมีมอบ30นาทีนะครับเพิ่มผล drop ของทักษะฮีโร่ drop สูงขึ้น 1.2% นะอันนี้ก็เพิ่ม อัตราการ drop นะครับของรางวัลที่เราจะได้นะของโบนัสนะครับอันนี้ของฝั่งฮีโร่อันนี้ของฝั่งปีศาจนะครับที่เขาแจกมาให้นะตอนหลังอัปเดต patch นะฮะ แต่ว่าผมยังไม่ใช้ละกันเดี๋ยวลองเข้าเล่นให้ดูฝั่งฮีโร่ก่อนละกันนี่ ขั้นที่1นะครับผมเวล62นะครับ แล้วกดท้าสู้เลยใช้เป็นพลังงานกระป๋องสีม่วงเหมือนลงบอสเลยนะครับผมผมกดเลยละกันปึ๊บ นี่นะครับผมก็จัดทีมประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปสู้กันนะครับ กดเลยครับผมปึ๊บอันนี้เป็นทีมฮีโร่นะครับ ดูดิว่ายากหรือง่ายนะครับผมสำหรับการลงนะครับ ปึ๊บนี่ราชาเด็กอ๋อก็ไม่เท่าไหร่ครับไม่เท่าไหร่ขั้นแรกนี่ยังถือว่าอ่อนๆนะครับผม น่าจะลงกันได้สบายๆนะครับขั้นแรกเนี่ย ปึ๊บเรียบร้อยครับ กลุ่มที่2โอ้โหท่าอย่างเฟี้ยว นี่ไม่เท่าไหร่ครับ บอสขั้นแรกก็ถือว่าสบายๆนะครับน่าจะเล่นกันได้ทุกคนนะครับผมนี่ผมมาลองให้ดูเลยนะครับสำหรับใครที่แบบกลัวเฮ้ยตีไหวหรือเปล่ามันจะยากเกินไปหรือเปล่าไม่ยากเลยนะครับนี่ผมลงให้ดูแล้วนะครับผม ปึ๊บเห็นไหม จักรพรรดิเด็กนะครับก็จะได้เศษ20นะครับผมตรงนี้เห็นไหมได้รับเหรียญทักษะนะครับผม จะได้มันจะมีบอกนะครับว่าตัวไหนได้นะครับนี่อย่างจักรพรรดิเด็กก็จะได้ที่จักรพรรดิเด็กเลยนะครับอย่างผมลงอีกทีนึงแล้วกันปึ๊บเดี๋ยวลองดูดีว่ารอบนี้ตัวอะไรจะได้นะครับนี่ตีเลยครับผม ก็เป็นจักรพรรดิเด็กอีกแล้วนะครับสุดยอดที่สุดนะครับมันก็จะเน้นจากตัวที่ทำประโยชน์ได้เยอะที่สุดนะครับเดี๋ยวเราลองออกไปดูดีกว่าว่าได้แค่จักรพรรดิเด็กจริงหรือเปล่านะครับผมหรือว่าจะได้ทุกตัวนะครับที่เราเปิดใช้ทักษะนะครับนี่ผมเข้าให้ดูเลยนะครับอย่างบางคนสงสัยบางคนงงนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยนะครับผมเดี๋ยวเราลองดูดิของอะตอมิกมีหรือเปล่าอะตอมิกเป็นศูนย์นะครับผมดูจักรพรรดิเด็กจักรพรรดิเด็กขึ้นคนเดียวนะครับใช่ครับอย่างอันนี้เนี่ยผมได้เหรียญมาแล้วผมกดปลดเลยครับผมปึ๊บโอ้นี่เพิ่มพลังแล้วนะครับผมแล้วก็ อย่างเราจะอัพอันอื่นนะเห็นไหมบางอันมันไม่มีไฟขึ้นเลยนะไม่มีให้อัพนะเห็นไหมตรงนี้เนี่ยอัพไม่ได้นะครับผม บางอันก็อัพได้บางอันก็อัพไม่ได้อย่างอันนี้เนี่ยมี20เหรียญเท่ากันแต่ทำไมอัพไม่ได้นะครับนี่มันจะมีเงื่อนไขอยู่นะครับผมเขาจะมีบอกนะครับอย่างสมมุติเราจะอัพอันนี้ใช่ไหมครับเราต้องอัพโจมตีแนวนอนเพิ่ม damage เนี่ยให้เป็นเลเวล2ก่อนนะครับโจมตีแนวนอนเพิ่ม damage คืออันไหนนี่ครับคืออันแรกนะครับ พอเป็นตรงนี้เป็นเลเวล2เนี่ยเราก็สามารถอัพตรงนี้ได้นะครับผมนี่ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการอัพทักษะนะครับก็เป็นการอัพเพิ่ม damage เพิ่มพลังโจมตีทั่วไปเลยนะครับผมอยากให้เป็นตัวฮีโร่ก็ลงทีมฮีโร่อยากให้เป็นตัวปีศาจก็เอาทีมปีศาจลงนะครับผมแนะนำให้ขยับลงเป็นตัวตัวไปนะครับผมนี่เดี๋ยวผมก็จะดองไว้นะครับดองไว้เยอะๆแล้วเดี๋ยวเอามาลงทีเดียวนะครับผมเพิ่มเหรียญด้วยครึ่งเปิดครึ่งชั่วโมงแล้วนั่งลงให้หมดนะฮะ <laughs> โอเคครับผมลืมบอกไปเลยนี่ถ้าใครอยากจะมาลงฝึกทักษะนะครับเข้ามาที่แผนที่โลกนะครับนี่แล้วมันจะมีเขียนอยู่ตรงนี้นะครับฝึกทักษะนะครับตรงข้างล่างนะครับผมนี่มาลงได้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับผมที่เพิ่มเข้ามานะครับผมนี่เลยเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะฮะ นี่ครับจีนอสผ้ากันเปื้อนนะครับผม costume นะฮะ <laughs> อย่างเท่เลยนะครับลาก costume ผ้ากันเปื้อนนะครับดูดิครับโอ้โหหมด look หล่อเลยนะครับจีนอสทำงานบ้านใส่ผ้ากันเปื้อนโอ้โหนี่ก็จะใช้เป็นธนบัตรในการซื้อนะครับ128ใบนะครับผมก็สามารถเข้ามาซื้อกันได้นะครับตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะไม่ได้ช่วยบวกอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูตรงนี้ครับผมนี่ เข้ามาที่ภาพนะครับแล้วก็มาที่ตัว จีนอส ครับแล้วก็เข้าไปที่ costume นะครับตรงนี้เนี่ยนี่เห็นไหมมันจะมี costume นะครับปึ๊บนี่แล้วก็ดูรายละเอียดได้นะครับผม1ใบเนี่ยก็จะเพิ่มพวก damage ตัวเอง 2% อะไรอย่างนี้นะครับ3ใบรับผ้ากันเปื้อน figure นะผ้ากันเปื้อน figure คืออะไรก็เป็นไอที่มันอยู่ใน quest house นะครับผมเหมือนตัว figure ทั่วไปปกติเนี่ยแหละ ก็ไม่ได้เพิ่มอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็เนี่ยอย่าง6ใบนะครับสะสมได้ครบ6ใบนะครับรูปภาพนะครับก็จะได้ HP ตัวละครในทีมเนี่ยบวก 1% เลยนะครับตอนนี้เนี่ยที่เขาอัปเดตมาใหม่นะครับจะมีตัว จีนอส นะครับกับอีกตัวนึงเนี่ยที่อยู่สายพลังนะครับก็จะเป็นตัวของ ฟุบุกินะครับนี่โอ้โห พูดเป็นเล่นดูดิครับผมเล่นทะเลเยอะนะครับใส่ชุดว่ายน้ำเล่นทะเลเยอะปอดบวมเลยนะฮะ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูนะของฟูบุกิเนี่ยจะได้ไม่เหมือนจีนอสของฟูบุกิจะอยู่ในลดราคานะครับผมปุ๊บนี่แล้วเราต้องซื้อนะครับ69 บาทนะครับผมซื้อเหมือนไล่ระดับปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ซื้อ99ซื้อ209แล้วก็มาซื้อเนี่ยเซ็ต699นะครับถึงจะได้ชุดว่ายน้ำนะครับผมแล้วก็หีบรูปชุดว่ายน้ำด้วยนะครับผมนี่แล้วก็ที่ผมบอกนะครับชุด figure อยู่ตรงไหนเข้ามาที่ quest house ตรงนี้ครับปึ๊บนี่เลยเข้ามาที่ figure นะครับมันจะอยู่ตรงนี้ครับชุด figure ใต้ล่างซ้ายมือนี่นะครับผมปึ๊บ เราก็จะสามารถเลือกเอามาใส่ได้เลยนะเหมือนตัว figure ปกติทั่วไปเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับที่เพิ่มเข้ามาใหม่ที่ผมดูแล้วมันค่อนข้างจะว้าวนะผมชอบมากๆนะครับผม <laughs> แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมเก็บเพชรนี่ครับผมเห็นเพชรผมไหมครับผมเก็บเพชรรอสุ่มแล้วนะครับผมชาวราชาเกลือสาวกชาวเกลือนะครับชาวไตพังทั้งหลายเนี่ยรอกันได้เลยนะครับผมเดี๋ยวได้มันกันแน่นะครับตัวต่อไปมาเนี่ยผมไม่พลาดแน่นอนครับขอแค่มีตั๋วดำให้เพียงพอในการซื้อเท่านั้นพอนะฮะ <laughs> แล้วก็ใครนะอยากให้ผมรีวิวตัวอะไรต่อไปเนี่ยคอมเมนต์มาไว้ใต้ล่างคลิปหน่อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะได้เอามาทำนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับใครที่ชอบนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ